สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆกัลยาณมิตรนะคะ ที่น่ารักในช่อง Kulyada Love Tarot ค่ะ วันอาทิตย์วันหยุดของใครหลายๆคนนะคะ วันนี้วันพระนะคะ วันพระที่ 4 พฤษภาคม 2568 เหมือนเดิมค่ะ หน่อยก็จะมานะคะ เปิดไพ่นะคะ ให้กับเพื่อนๆ สื่อสารเป็นสื่อกลาง เหมือนกับเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นโทรทัศน์เนาะ โทรทัศน์วิทยุนะคะ ที่เป็นสื่อกลางในการรับสายรับสารแล้วก็มากระจายข่าวนะคะ บอกกล่าวให้กับเพื่อนๆของคนที่พบเห็นคลิป ไม่ว่าจะโดนดึงดูดมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์นะคะ ให้ได้เห็นหรือดึงดูดมาจากการเป็นวิดีโอแนะนำนะคะ หรือการค้นหา หรือโดยบังเอิญนะคะ ใดๆทุกเหตุผลนะคะ ทุกเหตุผลที่คุณได้เข้ามาพบเห็นคลิปนี้หน่อยเชื่อว่าต้องมีอะไรบางอย่างให้เหมือนกับหน่อยเป็นสื่อกลาง เหมือนกับคุณเปิดช่องโทรทัศน์อย่างเงี้ยนะคะ เปิดช่องโทรทัศน์วิทยุหมุนไปหมุนมาหาคลื่นแล้วสุดท้ายก็มาพบมาเจอหน่อยนะคะ แล้วคุณก็หยุดฟังนะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์มีอะไรอยากจะบอกนะคะ อยากจะกล่าวให้กับคนที่มาพบเห็นคลิปนี้ วันนี้หน่อยใช้ไพ่สำรับนี้นะคะ โชคดีมีสุข เพราะว่าเดี๋ยวอัดเสร็จแล้วก็จะไปสวดมนต์แล้วนะคะ เอาดอกไม้ขึ้นหิ้ง เปลี่ยนน้ำเปลี่ยนดอกไม้หมากพลูนะคะ ทุกๆจุดของบ้านแล้วเรียบร้อยอ่ะทีนี้มาดูหน่อยอยากถามองค์ครูครูบาอาจารย์นะคะว่า สัญญาณใดที่บ่งบอกว่าคุณนะคะได้เข้าสู่เส้นทางแห่งการเป็นผู้ตื่นรู้คนที่มี sixth sense สัญชาตญาณที่ชัดเจนถูกต้อง สัญญาณใดที่มาบ่งบอกว่าคุณเข้าสู่เส้นทางการตื่นรู้สายจิตวิญญาณ ความเชื่อความศรัทธานี้อย่าง 100% นะคะ สัญญาณแรกไพ่ใบแรกมา การสวดมนต์เจริญภาวนา การนุ่งขาวห่มขาว การกรวดน้ำ การอุทิศบุญ จริงๆแล้วอ่ะการที่เราปฏิบัตินะคะ ทุกคนสามารถที่จะทำสิ่งเหล่านี้ได้ แต่เมื่อตอนที่คุณทำสิ่งดีๆเสร็จปุ๊บ แล้วคุณมีจิตระลึกมีจิตอยากที่จะแบ่งปันบุญกุศล อุทิศบุญกุศลให้กับสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นองค์ครูครูบาอาจารย์ก็ดี องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เทพเทวดาที่คุณเคารพ เจ้ากรรมนายเวร เจ้าที่เจ้าทาง ผีเร่ร่อนดวงวิญญาณ สิ่งใด ๆ ก็ตามที่คุณอุทิศให้เขา ความที่บางทีเนี่ยนะคะ หน่อยต้องบอกเลยว่า คนบางคนเนี่ยทำบุญแล้วยังรู้สึกว่าไม่อยากอุทิศบุญ ไม่อยากแบ่งบุญให้ใคร เพราะรู้สึกว่าการทำบุญนั้นน่ะ ใครทำก็ใครทำคนนั้นก็ได้สิจะแบ่งให้ทำไม หน่อยมีความรู้สึกว่าจริง ๆ แล้วสัญญาณใดที่บ่งบอกว่าคุณก้าวเข้าสู่การตื่นรู้และสายธรรมอย่างเต็มตัวเนี่ยนะคะ ต้องบอกเลยว่าคุณมีจิตเผื่อแผ่ค่ะ คุณมีจิตเผื่อแผ่ คุณมีจิตอยากให้ คุณมีความรู้สึกว่าอยากที่จะให้ทุกคนมีความเบา มีความสบาย อุทิศบุญไปแล้วอยากจะให้เขาเหล่านั้นได้ไปสู่ภพภูมิที่ดี ได้รับความเย็นได้รับเหมือนน้ำทิพย์ชโลมใจอะค่ะ เพราะคุณรู้แล้วว่าการที่คุณปฏิบัติดีคิดดีทำดีปฏิบัติดีแล้วเนี่ย ใจคุณเบาใจคุณสบายใจคุณได้ปล่อยวางใจคุณเหมือนเป็นผู้มีความเพียรพยายามในสิ่งหนึ่งแล้วเนี่ยนะคะ พอคุณทำแล้วคุณรู้ว่าบุญมันเกิดณขณะนั้นเลย คุณก็อยากที่จะเผื่อแผ่ ให้กับ ทุกๆดวงจิต ทุกๆชั้นฟ้า ทุกๆดวงวิญญาณ ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างในสากลโลกนี้ หากคุณมีจิตที่อยากที่จะให้เผื่อแผ่ คุณแสดงว่าคุณรู้แล้วว่าบุญเนี่ยนะคะ ยิ่งทำยิ่งได้ และสิ่งหนึ่งคือยิ่งให้ยิ่งได้ค่ะ เหมือนกับคุณหน่อยจะบอกว่าไงเหมือนกับคุณเปิดแอร์ค่ะ คนอยู่ในห้องก็ได้ความเย็นนะคะ ได้รับความเย็นได้รับความชุ่มฉ่ำใจเหมือนกัน ค่าไฟมันก็เท่าเดิมค่ะ เปิดแอร์น่ะ นะคะเป็นการอธิบายที่ค่อนข้างที่จะเข้าใจง่าย คุณเป็นเจ้าของห้อง คุณเปิดแอร์ คุณเสียเงินค่าไฟ คนที่เข้ามาหาคนที่เข้ามาพบมาเจอคุณก็เย็น คุณก็เย็น เขาก็เย็น ใครเข้ามาหาก็เย็น ใครได้รับบุญก็เย็น อะไรประมาณนี้หากคุณมีจิตรู้สึกว่าไม่หวงบุญ ไม่หวงกุศลทำแล้วอยากเผื่อแผ่อยากที่จะให้ทุกคนหน่อยขนลุกอีกแล้ว แสดงว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่ องค์ครูครูบาอาจารย์อยากจะมาสื่อให้กับคุณ นะคะ ใจคุณอยากเผื่อแผ่อยากที่จะให้คนอื่นร่วมอนุโมทนาทำบุญแล้วโพสต์ขึ้นไป ให้คนอื่นร่วมอนุโมทนาไม่มีความคิดอยากที่จะสร้างภาพสิ่งใด นี่แหละค่ะ คือการที่คุณสัญญาณที่บอกว่าคุณเข้าสู่การตื่นรู้และเป็นผู้ที่อยู่ในเส้นทางสายธรรมะอย่างแท้จริงเอาใบแรกเอาใบเดียวพอได้ไหม <laughs> ใครที่อยากได้ไฟสวดมนต์ทักมานะคะ ในบ้านเขียวนะคะ เดี๋ยวหน่อยก็จะ ส่งเป็นอีเมลไปให้นะคะ อันที่สองสัญญาณใดที่ บ่งบอกว่าคุณเข้าสู่เส้นทางการตื่นรู้ หน่อยมีความรู้สึกว่าเส้นทางของคุณหลังจากนี้อาจจะมีความเขาเรียกว่า ทำอะไรก็แล้วแต่จะเป็นการทำด้วยตัวเอง เจอปัญหาอุปสรรคเป็นบททดสอบที่คุณต้องได้หาวิธีด้วยตัวเอง จะบอกว่ามันเป็นเส้นทางสายแห่งความโดดเดี่ยวมันก็ไม่เชิงอะค่ะ เพียงแต่ว่าหน่อยมีความรู้สึกว่าเพชรยิ่งได้รับการเจียระไนมันเพชรเนี่ยก็จะกลายเป็นเพชรได้มันต้องมีการเจียระไนเพราะฉะนั้นทุกๆวินาทีทุกๆขณะจิต คนที่อยู่ในเส้นทางสายตื่นรู้ คนที่มีสติคนที่มีสมาธิแล้วนั้นนะคะ หน่อยมีความรู้สึกว่าบททดสอบเข้ามาน่ะเพื่อที่จะทำให้คุณได้พัฒนา พัฒนาการแก้ปัญหา พัฒนาการเหมือนกับรู้ทุกข์แล้วปลงได้ แล้วมีสตินะคะมันจะเป็นเหมือนกับวัฏจักรปัญหามากระทบ นิ่งก่อน ใช้สติ มีสมาธิ ใช้ปัญญา แล้วหา เขาเรียกว่าหาต้นเหตุแห่งทุกข์นั้น และแก้ตรงจุด ปัญหามีทุกคนค่ะเข้ามาในชีวิต เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องกลัว บางคนมีปัญหาเข้ามาวิ่งหาแต่คนอื่นขอความช่วยเหลือ ไม่ได้ใช้สติ ไม่ได้ใช้ปัญญา ไม่ได้ใช้ความรู้เซนส์สัญชาตญาณที่คุณสั่งสมมา แต่ว่าจริงๆแล้วน่ะอยากจะบอกว่าเส้นทางของคุณไม่ได้โดดเดี่ยวหรอกค่ะ คุณจะสังเกตว่าทุกครั้งที่คุณพบเจอทางตัน พบเจออุปสรรคปัญหา หากคุณได้อยู่กับตัวเองได้อยู่กับสติ ได้อยู่กับสมาธิ ได้ทำให้ตัวเองมีความว่างเปล่าในจิตในใจแล้วเนี่ยนะคะ คุณจะค้นพบเส้นทางการแก้ปัญหา หรือคุณจะพบสายสัญญาณ หรือคุณจะพบคำตอบอะไรบางอย่างที่บางทีมันมาแบบไม่ทันตั้งตัวมาแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย คุณก็พบเห็นอยู่ดีๆ คุณก็คิดออกอยู่ดีๆ คุณก็ปิ๊งแวบขึ้นมา นั่นแหละค่ะ คือสัญญาณที่บอกว่าคุณน่ะ จิตคุณว่างเปล่าแล้ว จิตคุณนิ่งแล้ว คุณมีสติ มีความตื่นรู้แล้วนะคะ ไพ่ใบที่3 อันนี้ไม่น่าจะอธิบายอะไรมาก ภาพมันก็บ่งบอกอยู่แล้วเนาะ สัญญาณใดที่บ่งบอกว่าคุณก้าวเข้าสู่เส้นทางการตื่นรู้เป็นผู้ปฏิบัติธรรมด้วยความแบบสบายใจแล้วเนี่ยนะคะ จริงๆแล้วมันเหมือนกับคุณสามารถที่จะอยู่เหนือกับความโลภ อยู่เหนือความ จะบอกว่าจริงๆแล้วกิเลสตัณหานะคะ มันคือสิ่งยั่วยุสิ่งหลอกล่อนะคะ ให้คนเข้าไปติดกับ แล้วมันจะทำให้เรากลายเป็นคนที่ก้าวเข้าสู่ทางธรรมได้ไม่เต็มตัวนักนะคะ สัญญาณใดที่บ่งบอกว่าคุณอยู่ในเส้นทางการตื่นรู้และเป็นผู้ปฏิบัติอย่างจริงจังแล้วเนี่ยนะคะ ก็คือคุณสามารถที่จะตัดความอยากได้อยากมีในสิ่งที่ไม่คู่ควรในสิ่งที่ไม่ใช่ของคุณนะคะ ถ้าการที่เราอยากได้อยากมีในสิ่งที่มันไม่ใช่ของเรานะคะ มันคือการแข่งแย่งชิงดี มันคือความจะบอกว่าเห็นแก่ตัวก็ได้นะคะ คือนึกถึงแต่ผลประโยชน์ของตัวเองจนเบียดเบียนคนอื่น การที่เราจะได้สิ่งไหนมาก็แล้วแต่หน่อยมีความรู้สึกว่ามันจะมีจังหวะเวลา บางทีเนี่ยการที่คุณขนลุกอีกแล้วแสดงว่าใช่ชัวร์ บางทีเนี่ยการที่คุณทำอะไรในเส้นทางไม่ว่าจะเป็นการทำธุรกิจ การทำงาน การเดินทาง การพบปะผู้คน การติดต่อเจรจาทุกสิ่งอย่าง การที่คุณอยู่ในจุดที่คุณสามารถทำได้จนบางทีคุณรู้สึกว่า มันเป็นไปได้ยังไง เราทำมาได้ยังไง เรารู้เรื่องนี้ได้อย่างไร เราแตกฉานเรื่องนี้ได้อย่างไร เราทำไมเข้าใจเรื่องนี้ ทำไมเราถึงอยู่ดีๆ เราสามารถที่จะเรียนรู้อะไรได้ง่ายดายเหลือเกิน ทำไมมันได้มาแบบ บางทีมันคือความ ปาฏิหาริย์มหัศจรรย์นะคะทุกคน หน่อยมีความรู้สึกว่าสัญญาณที่บ่งบอกว่าคุณก้าวเข้าสู่การตื่นรู้และการเข้าสู่เส้นทางแห่งทางธรรมอย่างชัดเจนจริงจังแล้วเนี่ย เหมือนกับคุณจะได้เหมือนกับได้สิ่งที่ควรคู่ที่คู่ควรที่คุณจะได้มาโดยการที่คุณไม่ต้องใช้ความ เขาเรียกว่า ไม่ต้องแข่งแย่งอะค่ะสิ่งใดที่ควรจะเป็นของคุณมันก็จะเป็นของคุณ และพอคุณได้มาปุ๊บคุณจะรู้สึกว่าบางทีก็ไม่ได้อยากได้มากมายอะไรขนาดนั้น คุณจะกลายเป็นผู้แบ่งปัน คุณจะกลายเป็นคนที่ได้มา คุณจะได้อะไรมาง่ายขึ้น พอได้มาแล้วคุณรู้สึกว่าคุณมีโอกาส คุณมีเส้นทางในการหา หรือคุณมีเหมือนกับได้มาโดยที่ มันไม่ต้องมีความกระเสือกกระสนมากมายอะค่ะ พอคุณรู้สึกว่ามันได้มาอย่างรวดเร็วหรือได้มาแบบ ต้องพูดว่าปาฏิหาริย์เนาะพูดหลายครั้งมากเลยคำนี้นะคะ คุณก็อยากที่จะเป็นผู้ให้ คุณจะกลายเป็นคนที่อยู่เหนือความโลภอยู่เหนือความแข่งแย่งชิงดีนะคะ ที่ที่ไหนที่มีความแบบแข่งแย่งชิงดี คุณจะถอยออกมาเพราะคุณรู้สึกว่าคุณไม่จำเป็นต้องไปทำสิ่งเหล่านั้น เพราะสิ่งที่มันคู่ควรจะเป็นของของคุณนะคะ ขอแค่คุณใช้สติใช้ปัญญาในการที่จะเพียรพยายามทำมันค่อยๆทำสะสมไปเดี๋ยวมันก็จะได้มา แต่ทีนี้มันมีรูปของการเจ็บป่วยการอันนี้หน่อยมีความรู้สึกว่าคุณเนี่ย หากสัญญาณใดที่คุณ จะบอกว่ามีความปลงในทุกๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นการเกิดแก่เจ็บตุยเนี่ยนะคะ อาจจะอยู่ในจุดที่คุณสามารถที่จะทำใจได้เร็ว เห็นคนเกิดก็ยินดี เห็นคนป่วยก็เห็นใจสงสาร เห็นคนตุยก็มีความเศร้า แต่สามารถที่จะกลับมายืนอยู่ในจุดที่ตั้งรับ หรือว่ายืนอยู่ในจุดที่มีความมั่นคงในจิตใจได้ไว เพราะคุณเริ่มรู้แล้วว่าวัฏจักรของชีวิตมันคือสิ่งที่มันเป็นธรรมชาติ ของมนุษย์ของคน นะคะ อ่ะ ใบที่สี่ โอเค หน่อยมีความรู้สึกว่าคุณจะใบที่สี่เนี่ย การที่โอ้ยขนลุก การที่เป็นอะไรคือสัญญาณที่บ่งบอกว่าคุณเข้าสู่เส้นทางการตื่นรู้และธรรมะอย่างแท้จริง คุณจะเริ่มรู้สึกมีความเซนซิทีฟกับเรื่องของอบายมุขมากยิ่งขึ้นนะคะ เซนซิทีฟในที่นี้ก็คือคุณจะรู้สึกว่าพอคุณทำอะไรพวกนี้แล้วคุณจะรู้สึกผิดเอง หรือคุณจะรู้สึกว่าถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยง หรืออยู่ในสังคมที่มันต้องมีการ กินดื่มเที่ยวสังสรรค์อะไรอย่างเงี้ย หน่อยไม่ได้บอกว่าคนดื่มเป็นคนที่ เป็นคนชั่วหรืออะไรนะคะ เพียงแต่ว่าบางอย่างหากเรา เลี่ยงได้ คุณก็จะเลี่ยง คุณจะรู้สึกว่า ไป เที่ยวหรือไปอะไร คุณก็ดื่มน้ำส้มดื่มน้ำหวานอะไรไป เพราะคุณมีความรู้สึกว่าตอนคุณสวดมนต์ตอนคุณปฏิบัตินะคะ การที่คุณได้ท่องคำสุราเมรยมัชฌปมา มันจริงๆมันไม่ใช่แค่สุรา มันเป็นอบายมุขทุกอย่าง นะคะ คุณจะเริ่มรู้สึกว่าคุณทำสิ่งนี้แล้วคุณจะรู้สึก รู้สึกภายในใจของตัวคุณเอง รู้สึกตังหงิดตังหงิดภายในใจ แล้วที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งสัญญาณที่คุณได้เข้าสู่เส้นทางของการตื่นรู้และทางธรรมคือหน่อยมีความรู้สึกว่า เขาเรียกว่าธรรมะจัดสรรคุณจะเริ่มมีเพื่อนที่เป็นคู่คิดกัลยาณมิตรนี่น้อยลง นะคะ หากใครที่ไม่ได้เดินในเส้นทางสายนี้ คุณจะรู้สึกว่าอยู่ด้วยแล้วก็อยู่ได้นะ แต่ว่า ถ้าให้เลือกก็คือคุณก็อยากที่จะอยู่ในพื้นที่ที่คุณรู้สึกว่า เงียบสงบ มีความเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็ไม่ต้องใช้ความพยายามมากเกินไป หน่อยไม่แน่ใจว่าคนที่เข้ามาฟังคลิปนี้จะเข้าใจในสิ่งที่หน่อยอธิบายไหม คือบางทีการที่คุณเข้าไปอยู่ในสังคมที่มันต้องมีการเหมือนกับเข้าไปอยู่ในอบายมุขหรือการที่เข้าไปอยู่ในสังคมที่อาจจะต้องมีเรื่องผิดศีลธรรมบ้างอะไรบ้างเนี่ย พอคุณเข้าไปอยู่แล้วคุณจะรู้สึกรน อยากกลับ ไม่ค่อยอยากอยู่ หรือบางทีพอกลับมาบ้านปุ๊บกลับมาอยู่ในพื้นที่ของตัวเองปุ๊บคุณรู้สึกเหมือนโดนสูบพลังเยอะมากๆเลยอะเป็น energy ที่แบบว่าเหมือนโดนพลังงานลบเข้าไปมากๆ แล้วคุณรู้สึกเหนื่อย รู้สึกอ่อนล้า กลับมาปุ๊บชำระล้างจิตใจปุ๊บล้างอาบน้ำอาบท่าปุ๊บบางทีคุณก็อาจจะแบบ ทำสมาธิ หรืออะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนกับการที่เราอยู่ในสังคมที่เป็นลักษณะแบบนี้มากๆอ่ะมันทำให้คุณเหมือนโดนดูดพลัง เหมือนโดนดูดวิญญาณออกไป เหมือนกับร่างกายขาดเรี่ยวขาดแรง เนี่ยก็เป็นสัญญาณบอกว่าคุณอ่ะ ไม่เหมาะกับการที่จะอยู่ในสังคมแบบนั้น แล้วคุณก็จะโดน สังคมแบบนั้นก็จะโดนผลักออกไป คุณก็จะอยู่ห่างจากสังคมนั้น กลุ่มคนเหล่านั้นมากยิ่งขึ้น แต่ถ้าหากว่าใครยังต้องได้อยู่ในลักษณะของมันยังเป็นสิ่งที่คุณต้องอยู่ในเรื่องของการทำงาน หรือว่าการปฏิสัมพันธ์ คุณก็จะเหมือนกับมีเกราะป้องกัน ในการที่จะปฏิเสธในการที่จะ ไม่อยู่ตรงนั้นมานานมากยิ่งขึ้น หรืออาจจะต้องอยู่ทั้งวันในการทำงานหรืออะไรก็แล้ว แต่คุณจะมีสติแล้วก็คุณจะอยู่กับตัวเอง คุณจะนิ่งมากยิ่งขึ้นนะคะ ไม่วอกแวกอะไรประมาณนี้ แล้วก็สัญญาณนะคะ สัญญาณอีกอย่างหนึ่งหน่อยรู้สึกว่าคุณจะเหมือนกับ มีเพื่อนแท้ เพื่อนแท้ที่เหมือนกับเป็นฝาแฝดเหมือนกับเป็น คนที่อยู่กับคุณตลอดเวลาที่คุณสามารถที่จะคุยกับเขาได้ มันไม่แปลกนะคะ ทุกคนกับการที่พอเรามาอยู่จุดตรงนี้แล้วเราก็จะทบทวนกับตัวเองถามกับตัวเองมากขึ้นในการที่ก่อนที่คุณจะไปทำอะไรอ่ะ คุณจะไปทำอะไรคุณจะนึกก่อนว่าทำอย่างนี้ดีไหมถ้าทำไปแล้วมันจะมีผลยังไง เมื่อก่อนอาจจะเป็นคนคิดไวทำไวแล้วแบบว่าแล้วมันก็พลาดหรือว่ามันก็ผิดไปนะคะ แต่ว่าปัจจุบันนะคุณจะนิ่งมากยิ่งขึ้น พอคิดที่จะทำอะไรเส้นทางไหนแบบใหม่อะไรก็แล้วแต่หน่อยมีความรู้สึกว่าคุณจะมานั่งถามตัวเองเหมือนคุณเคยดูหนังหรือว่าละครที่แบบว่ามี เขาเรียกว่ายมทูตหรืออะไรนะที่ลอยอยู่ซ้ายขวาขาวดำขาวดำอย่างเงี้ยแต่ว่าของคุณจะเป็นในลักษณะพูดกับตัวเอง ทบทวนบอกกับตัวเอง แล้วลอง เขาเรียกว่าชั่งใจ เหมือนกับมีเพื่อนคู่คิดที่จริงเป็นตัวเองอีกร่างหนึ่งอีกคนหนึ่งอีกจิตหนึ่งอย่างเงี้ย นะคะเหมือนกับประมาณว่าคุณจะเดินทางไปไหนสักที่หนึ่งที่คุณรู้สึกว่าอยากจะไป นะคะ แล้วคุณก็จะถามตัวเองว่าไปดีไหม ไปวันไหนดี ถ้าไปวันนี้มันจะมีอะไร ไปแล้วพบเจอคนจะเป็นยังไง อะไรอย่างเงี้ย ไปแล้วได้อะไร จะมีประโยชน์กับเรามากน้อยแค่ไหน ไปในเส้นทางไหนดี ควรจะชวนใครไปด้วยไหม อะไรประมาณเนี้ยนะคะ จริงๆมันไม่ใช่คนบ้านะคะทุกคน แต่เหมือนกับมันเป็นการที่ทำให้เราอะได้มีสติ ได้มีการยับยั้งชั่งใจ หรือว่ามีการเขาเรียกว่า ระดมสมองมากยิ่งขึ้น หรือตอนที่คุณเจอความทุกข์ความไม่สบายใจอย่างเงี้ย อย่างที่หน่อยบอกนะคะ คุณก็จะมานั่งสอบถามมานั่งคุยกับตัวเองก่อน ก่อนที่จะไป สอบถามหรือปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ หรือว่า หาหนทางอื่นๆนะคะ คุณก็จะคุยกับตัวเองก่อนว่าทำไมมันต้องเกิดเรื่องแบบนี้กับเรา มันเป็นเวรเป็นกรรมอะไรไหม หรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นผลของการกระทำจากปัจจุบันชาติที่เราเคยทำให้เขาไว้ แล้วเขามาทำสิ่งเหล่านี้กลับคืนกับเรา อะไรประมาณนี้ค่ะทุกคน มันก็จะเป็นในลักษณะนี้นะคะ บางคนถามว่าทำไม มีคนถามเผื่อบางทีคนจะถามอีกรอบหน่อยใช้ไพ่สำรับนี้นะคะ โชคดีมีสุข แล้วมีคนถามว่าทำไมหน่อยต้องเอาไพ่มาขึ้น หิ้งพระนะคะ มีใช้วิชาไสยมนต์ดำหรืออะไรหรือเปล่าไม่หรอกค่ะ การที่หน่อยได้ดูดวงคนเนี่ยบางทีอาจจะมีการเขาเรียกว่ามันมี คนที่มาดูดวงส่วนใหญ่ถ้าไม่ทุกข์จริงๆก็มีปัญหามีข้อสงสัย เพราะฉะนั้นหน่อยก็เหมือนกับเอามาขึ้นหิ้งนะคะ เอาครูครูบาอาจารย์เพราะว่าหน่อยเนี่ยมีองค์ครูครูบาอาจารย์คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็หน่อยบูชาองค์พระพิฆเนศนะคะ แล้วก็องค์ท้าวเวสสุวรรณแล้วก็อื่นๆนะคะที่หน่อยรู้สึกว่าเป็นองค์ครูครูบาอาจารย์ เป็นคนที่หน่อยบูชาเคารพแล้วหน่อยรู้สึกมีความสุข นะคะเพราะบุญการทำบุญคือการทำให้ตัวเองมีความสุขนะคะแต่ว่าก็จะไม่งมงายจนเกินไปนะคะบางคนก็บอกว่าอ้าวไหนบอกว่าไม่งมงายแล้วมาเปิดไพ่ทำไม จริงๆแล้วไพ่เนี่ยมันเป็นอุปกรณ์ในการที่จะใช้เหมือนกับเป็น เหมือนกับเราเรียนมาเราเรียนรู้มาบางทีเราหาคำตอบไม่ได้อะบางคนก็มาใช้ไพ่มาใช้อะไรเขาเรียกว่าเป็นอุปกรณ์ในการที่จะ เหมือนกับได้คุยกับตัวเองอะสมมุติว่ามีเรากำลังสงสัยอยู่ว่าเราจะทำอะไรดีนู่นนี่นั่นนี่เราจะทำอะไรดีนู่นนี่นี่สับมาปุ๊บถามมาปุ๊บ อะ ไปทำบุญดีกว่าวันนี้คิดอะไรไม่ออกอะไรประมาณนี้ค่ะทุกคนนะคะก็บางคนสงสัยว่าสวดมนต์ทำอยู่ในองค์ ในศาสนาเขาบอกว่าไม่ให้มีแนวพวกนี้แต่เพียงแต่ว่านะโลกสมัยมันเปลี่ยนไปการ พยากรณ์การดูดวงมันก็มีมานานแล้วค่ะทุกวันนี้คนก็ใช้อุปกรณ์อันนี้ในการที่จะเอามาเป็นเหมือนกับเพื่อนคู่คิดให้กับตัวเองมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นบางทีหน่อยเอาขึ้นหิ้งขึ้นอะไรมาเพียงเพราะว่าหน่อยอยากจะชะล้างบางอย่างออกไปแล้วก็เอาความเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองเหมือนกันเราห้อยพระเหมือนกันเรา ถวายน้ำถวายดอกไม้เราทำไปเพื่ออะไรคะเราทำไปเพื่อเราทำแล้วเรารู้สึกสบายใจ รู้สึกเย็นรู้สึกว่าเราได้มีการปล่อยวาง เราได้มีการเสียสละ เราได้มีการเนี่ยมานั่งสวดมนต์เพราะว่าเรามีความพยายาม เราอยากใช้ความพยายาม เราอยากให้เราได้มีเวลาอยู่กับตัวเองมากยิ่งขึ้น ทบทวนความรู้อะไรต่างๆ มากยิ่งขึ้น อะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคนเอาเป็นว่าใครที่พบเห็นคลิปนี้นะคะ แล้วก็ฟังมาจนถึงตอนท้ายนี้ในขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาคอมเมนต์ในคำที่หน่อยบอกว่า หากคุณฟังมาจนถึงตอนท้ายนี้ขอให้พิมพ์คำว่าเพราะหน่อยมีความรู้สึกว่าทุกคนนะคะ มีส่วนร่วมเป็นกัลยาณมิตรทุกคนฟังทุกคนตั้งใจฟังในสิ่งที่หน่อยตั้งใจอยากจะทำขึ้นมาสื่อสารขึ้นมานะคะ ให้กับทุกคนหน่อยก็มีกำลังใจนะคะ ได้มาอ่านได้มากดไลค์กดหัวใจให้กัน อาจจะตอบได้ไม่ทุกคนแต่หน่อยก็ขอบคุณนะคะ มากๆนะคะอ่ะ หากคุณฟังมาจนถึงตอนท้ายคลิปนี้ ขอให้คุณพิมพ์คำว่า การเข้าสู่ทางธรรม อ่านพิมพ์คำว่าเข้าสู่ทางธรรม ก็ได้ค่ะ เข้าสู่ทางธรรม นะคะ โอเคค่ะ ทุกคนหน่อยไปแล้วนะคะ ไปสวดมนต์แล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย